เอาพี่น้องคลิปนี้เปิดหัวกันที่แพนี้แหละครับยังสงสัยอยู่ครับ ก็ขอสวัสดีครับผม
ผมเห็นแกลลอน
คลิปนี้เราอยู่ที่บ้านดงกระทิงนะครับตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์นะครับ
ลอยน้ำอยู่ในน้ำนะครับ จองไว้ ครับ
คือสงสัยว่าแพนี้เขาจะขึ้นไปยืนหวาน
ครับมีช่องว่างอยู่ให้ช่องอยู่ นะครับเห็นแต่หลังตำรวจนะสงกรานต์
แบบนี้ใช่ไหมครับยืนหวานบนกระบะปูนเนี่ย
แกลลอน
ก็รอดูเจ้าของว่าจะขึ้นแบบไหนยืนหวานยังไงพี่น้องนะ
จองไว้
มาดูครับวันนี้บัตร200นะครับบัตร200หมู่บ้านจัดเองนะครับมีของใหญ่ให้ได้อัดกันแน่นอนพี่น้อง นี่ครับเห็นมันบ่อนแล้วเห็นมันบ่อนแล้ว วันนี้ลมแรงนิดนึงครับ รอติดตามรอติดตามครับ ตอนนี้นะครับลงประจำการแล้วพี่น้องขายบัตรขายตั๋วกันเรียบร้อยแล้วครับ รอแค่ สัญญาณนะครับอีกนิดนึงพี่น้องความพร้อมอีกนิดนึงแล้วก็รอสัญญาณครับ มา ช็อตเด็ดชาแรกนะครับปลาใหญ่จะบึ้มบั่มกันตรงไหนครับปลาใหญ่ รอติดตามกันครับผม เอาพร้อมแล้วจวด จวดแล้วครับจวดแล้วครับชาแรกลงไปแล้วมา รอติดตามครับโอ้ยโดนแล้วครับ เดี๋ยวนี่ครับแพนี้ขึ้นแล้วดิ ขึ้นแล้วก็ยืนบนกาละมังแล้วครับ มานะพี่น้องช็อตเด็ดจะอยู่ตรงไหนครับช็อตเด็ดจะอยู่ตรงไหนครับ บ้าน
ของผู้นี้หมานไผหมานมันนะครับหมานไผหมานมันนะครับ
ดงกระทิงนะครับ ตำบลโนนขวาง
นั่นไปแล้ว
อำเภอบ้านด่านบุรีรัมย์ครับโอ้ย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 ตรงนี้อะไรนี่
เอามาอยู่ครับ ตะเพียนทองเอามาอยู่เลยบาดนี้
อ๋อตรงนี้อะไรนี่ อ๋อเม็ดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ครับ
นะครับอย่าลืมว่า 13 ปีนะครับว่าท่านได้เอาปลานะครับ
อ๋อเม็ดบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ครับ น้ำบานครับทางนู้นน้ำบานไกลๆนู้นครับ เป็นปลาอะไรเนาะโอ้ย น่าจะเป็นยี่สกหรือเปล่าครับ
ถ้าได้ตัวไหนก็ช่องเปลี่ยน
ดูเลาะฟังครับดูเลาะฟัง ใส่ปลานินโอ้ เจ้านั้นครับเต็มแหเลย โอ้เต็มแหเลยอะญะเลยครับโอ้ อะญะเลยพี่น้อง ปลานินมีตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆมาแล้วครับมาแล้วครับเห็นเม็ดบึ้มๆอยู่ ปึ๊บโอ้ อ้าวปลานินปลาตะเพียน นู่นครับน้ำบานอยู่นู่นครับน้ำบานอยู่นู่นครับโอ
ตัวที่สองขึ้นแล้วใหญ่กว่าหันอีกนะครับใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับ
้ยพี่น้องโอ้ยแซวซาเลยดู ไกลๆอยู่นู่นครับโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดูไกลๆนู่นครับเต็มเลย โอ้น้ำตื้นครับน้ำตื้น อ้าวนี่ครับเจ้านี้นั่งปลดปลาเลยครับนั่งปลดปลาบนกระบะปูนนี่แหละครับ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว
เห็นแกเรียกเห็นแกเรียกลงไปแล้วครับเจ้านี้ครับโดนตัวใหญ่หรือเปล่า เห็นเรียกให้คนไปช่วยแล้วนะครับ อ้าว เห็นเรียกให้คนไปช่วยแล้วนะครับ ปลาใหญ่หรือว่าปลาเยอะครับ ฮึบฮึบฮึบน่าจะปลาเยอะนะครับน่าจะปลาเยอะ โอ
เอาบึกตัวที่สี่นะครับบึกตัว้ที่สี่
หลายตัวเลยครับปลานิล
นะครับบึกตัวที่สี่ นะครับ มาหลับซอย
เจ้านู้นครับเห็นแหทางทางครับเห็นแหทางทางเป็นยังไงเนาะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นะครับ
เข้าไหมครับ
เอาหมานไผ่หมานมันนะครับ
ปาดนี่ครับระเบิดไปแล้วครับ จะซ้อนหรือเปล่าครับจะซ้อนสงสัยจะซ้อนเอา มีลูกสาวไปด้วยครับมีลูกสาวไปด้วยครับ จะซ้อนแหแน่นอนพี่น้องจะซ้อนแห พี่เก๋ครับพี่เก๋ได้แล้วครับหนึ่งตัว
ปลาดิ ครับปลาดิ ตัวละเป็นกิโล
พี่เก๋ครับทีมงานสหายสายเมาครับ ส่งตัวแทนเข้ามาครับ
โอ้ตัวที่ห้ามาอีกแล้ว
ลงไปแล้วครับสอนแหแล้วนะครับเอา ได้ลูกสาวช่วยจับด้วยครับ ลูกสาวช่วยจับครับพี่น้อง โอ้ยมันไกลนิดนึงครับเบลอนิดนึง ปลาใหญ่ปลาใหญ่ครับ ปึ๊บมาดูครับ
นะครับ มาทุกคนนะครับขอให้พี่น้องได้ทุกคนนะครับคุ้มค่านะครับ
ลูกสาวน่ารักครับมาอยู่ช่วยลูกหรือหลานนะไม่รู้ว่าพี่น้อง
พี่น้องซื้อบัตร 200 ให้ได้ปลาคู่ละ3
อ้าวกำลังจะขึ้นแล้วนะครับกำลังจะขึ้น
4 500
มาดูเจ้านี้ก่อนครับดูเจ้านี้ก่อนครับ เหมือนจะมีเข้านะครับ
ก็มันห้างเลยล่ะบื้น
ปึ๊บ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 มาหลายตัวแท้ครับหลายตัวแท้ดูจากการโยกการโยก อึบซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ฟังดูเราฟังกันบาดพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ อู้ไกลๆนู่นครับหมวกสีส้มๆครับยี่สกครับยี่สก
โลถึง10 โลนะครับ
ยี่สกตัวใหญ่เลยครับ เจ้านี้เรียกคนมาช่วยเลยครับเอารอดูพี่น้องเห็นกวักมือเรียกนะครับเนี่ย
นะครับ
คนมาช่วยมาแล้วครับคนมาช่วยมาแล้วครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่อยู่ครับ ดูครับมีลูกสาวหรือหลานสาวนะครับนั่งจับแหให้อยู่ครับ เอา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับรอลุ้นครับลุ้นช่วยลุ้นช่วยนะพี่น้องมา ปึ๊บปึ๊บเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับเด็ดไหมครับ อุ้ยหลุดหรือเปล่า ตัวใหญ่หลุดครับโอ้ยพี่น้องเสียดาย เอาตัวใหญ่หลุดนะครับ พี่น้องตรงนี้เขามุงอะไรเขามุงอะไรกัน เขามุงอะไรกันตรงนี้เนี่ยโอ้โห
มันกันทุกคนนะครับ
ได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับดูปลานิลพี่น้องตัวใหญ่อะ ไซโลครับไซโล อ้าวปลานิลครับไซใหญ่ๆครับนู่น มีแต่ตัวเป็นกิโลครับปลานิล ตัวใหญ่หรือเปล่าครับน้ำบานน้ำบานอยู่ครับ โอ้ยปลานิลโอ้ยโอ้ยซุ่มยุ่มไม่ได้โอ้ยดูครับปลาทับไปแล้วครับ โอ้มีแต่ตัวเป็นโลเลยครับขึ้นโอ้ เต็มเลยครับเต็มคาราเบล เม็ดเต็มแหอยู่ครับเม็ดเต็มแหทะลุไปแล้วมั้งเนอะ เอาปลาอะไรพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวว่าติดไม้ครับลงไปนี่เม็ดเต็มแหอยู่ ลุ้นนะครับลุ้นแพนี้นะครับ ม้วนแล้วครับม้วนแล้วครับ น่าจะมีเข้าอยู่นะครับ อ๋อตะเพียนเห็นตะเพียนแวบๆแล้วครับ ก็ยืนอยู่ข้างก็ได้นะครับยืนอยู่ข้างก็ได้ โอ้โห เอากอดมาแล้วครับ ไม่น่าเห็นเม็ดเม็ดเมื่อกี้ อ้าวกอดมาแล้วพี่น้อง ต้องมัดหางต้องมัดหางก่อนครับ อ้าว มัดไปแล้วครับมัดไปแล้วครับ น้ำลึกครับตรงนี้น้ำลึกมัดได้แล้ว แล้วครับน่าจะเป็นบิ๊กหวายนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยดูทางนู้นครับ เต็มแหอยู่ครับ เจ้านี้เมื่อกี้ก็นู่นครับปลาดุกมั้งครับ ปลาดุกอยู่ครับ แพนู้นก็ได้ตัวใหญ่ครับ ปลาเริ่มเลยครับ เป็นบิ๊กหวายพี่น้องเป็นบิ๊กหวายครับ โอ้ปลานิลครับ กอดขึ้นมาแล้วครับกอดขึ้นมาแล้วโอ้ยตัวนี้ยาวเฟื้อยเลย ตัวนี้ยาวเฟื้อยเลยครับ โอ้ สุแกจะได้2ตัวแล้วนะครับ ปลานิลติดปลานิลมาด้วยนะครับโอ้ยดูปลานิลฝั่งนี้ เอาปลานิลอีกหลายตัวด้วยครับปลานิลอีกหลายตัว อุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา เดี๋ยวมาดูตัวปลาหน่อยครับดูตัวปลานิดนึงมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ตัวที่สอง ตัวที่สองใช่ไหม ตัวที่สองตัวที่สองครับ
ปล่อยออกระวังคน ระวังรถระวังรถระวังรถ
ปลานิลครับปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ระวังรถระวังรถ
ไม่ใช่แต่ปลานิลนี่มันก็เป็นโลละนี่
ปลานิลก็เป็นโลกว่าแล้วมันตัวใหญ่นะ
ปลานิลครับ เดี๋ยวตัวเป็นโลครับปลานิล
ได้ตัวเป็นโล เอาไปให้หมด
โอ้ทางนู้นครับมัดหางได้แล้วครับโอ้ยพี่น้องดู ดูครับดูครับมัดหางไว้โอ้ เอาตัวใหญ่เลยตัวนั้นเนาะ อ้าวอยู่ใกล้ๆกันเสื้อเขียวนะครับ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องดูครับมันดึงเชือกบุ้ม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 อยู่ครับ ไปมัดได้แล้วนะครับนะ อ๋อตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบึกนะครับน่าจะเป็นบึกครับตัวนี้ โอ้ใสใหญ่เลยครับ อ้าวมัดหางไว้แล้ว ตัวนี้น่าจะบึกแน่นอนแล้วพี่น้องสายนี้นะครับหางดูจากหางแล้วนะครับ มัดให้ชัวร์ครับเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ย โอ้ย โอ้มาแบบงงๆอ่ะมาแบบนิ่งๆอ่ะ ปาดพี่น้อง กองเชียร์เฮกันเลยครับเฮกันเลยครับ ปาด เดี๋ยวให้ดูนะครับกองเชียร์เขาเฮ โอ้ย นี่ครับกองเชียร์เขาเฮลั่นเฮลั่นเลยครับ นี่ครับนี่ครับ
เชือกอะไรน่ะมัดหางเลย กด
โอ้ย โอ้ยทันไหมทันไหมทันไหมโอ้
โอ้ยไปแล้ว
ย โอ้ยอยู่ไหมอยู่ไหม
บ่อยู่แล้วไปแล้ว
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่บ่ลงพันเลยแหพันเลย
ยังอยู่ยังอยู่ ฮะ ออกแล้วเนี่ย
ไปแล้วบ่ไปแล้ว
โอ้ย มันเสียจังหวะเสียหลักมันตกอันนั้นพอดี
มันใหญ่แล้วล่ะ นั่นเองมันน่ะ
โอ้อยู่ไหมอยู่ไหมพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วมันดิ้นแรงครับน่าจะขาดครับ
เอาคุณหมอยิงเลยคุณหมอ
โอ้ยพี่น้อง ขาดเลยครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับอุ้ยช็อตเด็ดเลยครับพี่น้อง เสียดายครับเสียดายครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ดูครับเขาปลดปลานิลครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับปลานิล มีแต่ไซส์เป็นกิโลเลยครับตัวงามๆพี่น้อง สะดุ้งครับสะดุ้งฝั่งนู้นครับโอ้ยปลานิลตัวใหญ่ๆครับ ปึ๊บมีทางอยู่ครับมีทางอยู่ครับนานสองตัวครับตัวใหญ่ๆ ปาดพี่น้องนู้นครับขึ้นเลาะฝั่งไปทางนู้นแล้วครับ บึกใสใหญ่อยู่ครับ30-40 โลได้อยู่ครับดู มองไปเห็นเลยครับ นี่เป็นบึกเลยครับ น่าจะเป็นตัวที่สองนะครับ ดูครับ เอาดูกล้องครับกล้องครับโอ้ยปลานิล ปลาใหญ่หลุดครับเห็นชี้อยู่ปลาใหญ่หลุดครับ
เปลี่ยนผืนใหม่นะครับ
นู่นครับช่วยกันยกไปแล้วครับ4 5 6 คนนะครับ
ครับแค่ยุคกลางนะครับ
เอา
ทางล่างน่าจะเป็นของลุง
พี่น้องกลับมาดูเขาอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากปลาใหญ่หลุดนี่เขายังหว่านปลานิลตัวใหญ่ๆได้ครับ
เอาอีกแล้ว
แต่ตัวเป็นโลครับตัวเป็นโลอันนี้ได้2ตัวครับ
โอ้วันนี้ปลาข้าวดิ ปลาข้าวหรือปลาบึก
ไปลุ้นเจ้าอื่นต่อครับ โน่นครับโน่นครับคนได้ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ เป็นบิ๊กวายครับเป็นบิ๊กวายหรือเปล่าครับ อยู่หน้าเครื่องเสียงหน้ากองอำนวยการนะครับ เดินมาฝั่งนี้หน่อยนึงพี่น้อง
วานแต่ละครั้ง
ดูเรือเขียวครับเรือเขียวครับ
นะครับขอให้พี่น้องได้หลายๆนะครับ
เรืออันจอมโคลงเคลงโอ้ปลานิลสายใหญ่อยู่ครับปลานิลสายใหญ่ เดินมาเจอผมเมื่อเช้าบอกพี่ถ่ายผมด้วยนะ เรือเขียวๆอ่ะ จัดให้ครับหนึ่งดอก นะ ดูครับสายปลานิลครับ ตัวจัมโบ้เลยครับปลานิล ตัวงามมากครับตัวงามมากครับ เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วครับบิ๊กไว เป็นบิ๊กไวนะครับไซส์ประมาณไซส์10นะครับ เจ้านี้น่าจะโดนปลาใหญ่นะครับเจ้านี้น่าจะโดนปลาใหญ่นะครับ
ถืออีกแล้วตัวนึงนะครับเรือดำ นะครับ เรือคันดำคนกับเสือดำ
เสื้อสีน้ำเงินนี่นะครับเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
นะครับหมานอีกแล้วนะครับปลาบึกอีกแล้วนะครับ
เห็นหางน้ำบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ใกล้ๆอยู่ครับน่าจะอยู่ในผืนนั้นนะครับ
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็บึกใหญ่นะครับ
หนัก
ได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆนะครับ
ๆเอาลงไปช่วยแล้วครับลงไปช่วยแล้วครับ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับ เปิดอ๋อดูมันลากไปใต้ไม้นั่นเลยครับ รอลุ้นครับเป็นบึกหรือเป็นบิ๊กหวายนะครับอยู่ให้ไหมอยู่ให้ไหม
อ๋อมันยังพยายเลย
ไม่อยู่ครับไปแล
ลงแหอ้ยู่วานลงไปเลยยังลงพุ่งโอยู่
ว อยู่แต่ปลานิลครับอยู่แต่ปลานิล เอาละครับกำลังลากขึ้นอีกแล้วครับตรงเกาะนะครับ
วานแหระวังแหขาดน้ำเด้อครับปลาใหญ่มันหลาย
เปิบเอาขึ้นอีกแล้วครับบิ๊กหวายนะครับผม
นะครับปลาใหญ่หลายระวังแหขาด
เปิบปลานิลหนึ่งเอา ฉลาดหนึ่งครับโอ้ยดูเลาะฟังตรงนี้พี่น้อง อ้าวปลาฉลาดด้วยครับปลานิลด้วยครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ซุ่มยุ่มครับ ปลานิลครับปลานิลตัวงามๆครับมาแล้วครับหนึ่ง ตัวเดียวแต่ตัวงามตัวสวยครับ
6 โลแล้ว
ตกเรื่อยๆครับปลาตัวสวยพี่น้อง เห็นมาแวบโอ้ปลานิลขึ้นใหม่แล้วครับแต่ละตัวมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง พี่น้องดูผลงานดูผลงานนิดนึง ถ้าไม่หลุดตัวใหญ่นะ
เสียดายตัวใหญ่
ดูพี่น้อง ดูครับ200โอ้ย
แล้วบาเลย
200มันเกินแล้ว
อย่างเยอะเกือบเต็มกระชังเนี่ย
เกือบเต็มกระชัง
ถ้าไม่หลุดบิ๊กหวายตัวใหญ่นั่นด้วยนะ10 กว่าโลเลยตัวนั้น ใส่10 กว่า
200มันเกินคุ้มนะ
นู่นครับนู่นครับ ฝั่งนู้นเอาปลาใหญ่ขึ้นอยู่แล้วครับ หน้ากองอำนวยการครับ ใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะ ประมาณ 30 40อยู่ครับพี่น้อง40น่าจะได้อยู่ครับ ตัวไม่ยาวครับตัวอ้วนแต่ไม่ยาวพี่น้อง ประมาณ40 กว่าๆนิดๆ เห็นขึ้นอยู่3ตัวนะครับไซส์นี้ ปลานิลใหญ่ครับปลานิลใหญ่ครับ
200กับ50 บาท นะครับ
38,000
38,200 กับ 50 บาท
เป็นยอดครับเป็นยอด
นี่ ที่พี่น้องร่วม
ยอดร่วมบริจาคนะครับในการหว่านแหนะครับ นี่ครับของหมู่บ้านจัดเองนะครับ
เอามีผู้ต่อยอดอีก เสียเล่ว่าสิต่อยอด
ยังได้กันอยู่เรื่อยๆครับปลานิลไซส์ใหญ่ๆอยู่พี่น้อง ลุ้นต่อกันสักหน่อยหนึ่งครับ
เพิ่นมาช้ำใจแฮงปลาบึกใหญ่ติด
ลงไล่ลงมุดกันเลยครับ โอ้ สองตัวครับ เสื้อสีน้ำเงินอยู่นู่นครับ
นะครับ โตประมาณ 60 โลขึ้นแล้วสองโตนะครับ สองโต กรรมการว่าจะขอซื้อจักพันอีกตัวหนึ่งนะครับ เอามาต้มสู่พี่น้องกินครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้ม
เอา ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ตำบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ครับ ปลานิลหรือปลาช่อนครับ ปลานิลหรือปลาช่อนครับ ปึ๊บปึ๊บ เอา ยังตีอยู่ครับ ตีอยู่ครับ ปลาช่อนตัวยังใหญ่ นั่น ดำหัวเข้าเพลาเลยครับ ตัวสวย ตัวสวยครับ เอาดูผลงานครับ ดูผลงานเลาะฝั่งนี่ครับ มีแต่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สุดคุ้มครับ 200 อ่ะ 200 ตีไปปลานิลไซส์นี้ก็สักห้าหกตัวก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง อันนี้เป็น 10 20 บางคนได้ 30-40 ตัวนู่นแหละครับ ปลานิลขึ้นมาอีกแล้วครับ มีแต่ไซส์โลเลยครับ ปลานิลแต่ละตัวพี่น้อง โคตรคุ้มอ่ะ สุดคุ้ม สุดคุ้มครับ เอาคู่กันเลยครับ ยกพร้อมกันสองสามตัวดู ปลานิลตัวใหญ่ๆครับ ดูครับ เลาะฝั่งครับ เลาะฝั่งครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวมากินน้ำกินน้ำ
มาเรื่อยๆอย่างนี้แหละพี่น้อง ทีละตัว ทีละตัวครับ ปลานิลสองสามตัว กล้อง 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 สามตัวครับ นะ ดูครับ กล้องครับ สามสี่ตัวครับ เอา ปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับ ยังได้กันมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง มาดูเซียนเบสนะครับ เซียนเบสนะครับ มาไหม มาไหม สองตัวครับ ปลานิลตัวงามๆครับ ไกลมากครับ นู่น ตอนนี้ก็เริ่มซาซากันแล้วนะครับ ตามเก็บแค่ปลานิล ส่วนปลาใหญ่น่าจะหมดแล้วมั้งครับ ก็ลงกันไปทั่วแล้วพี่น้อง ยืนบ้าง ตรงไหนตื้นก็ยืนหว่านกันเอาครับ น้ำมีลึกมีตื้นครับ ก็ถือว่าสุดคุ้มครับวันนี้นะครับ บัตร 200 กับปลานิลตัวสวยๆ แล้วก็มีปลาใหญ่ด้วยนะครับ เป็นบึกแล้วก็บิ๊กหวาย มียี่สก มีอะไรแซมๆ ด้วยอยู่พี่น้อง สุดคุ้ม สุดคุ้มกันวันนี้ ก็เอามาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้อง นะครับ โอ้ หน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ